ผมเพิ่นดอก บ่จ้ะเอาหญ้าทิ่มใส่ไว้แล้วก็เก็บขี้ให้เพิ่นแหน่มื้อเสียเก็บขี้ถ้าบ่เก็บเวลาฝนตกมาอ้ำอึมเพิ่นสิตายจังซี่นะ
โอ้ยวันนี้มา เจอช่วงจับไข่พอดีนะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยว
จับขายช่วงไข่
จับไข่ไอจับตัวขายนะครับโอ้ยวอลพิษวอลถึกบอสำบายขออภัยลีครับ นะครับ
จ้า
สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ
จ้า
คุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
ท้องใบสมศรีจ้ะ
ที่นี่ตั้งอยู่ อำเภออะไรครับ
อำเภอผาขาว
ครับ
อำเภอผาขาวตำบลโนนประซาง จังหวัดเลย
คุณแม่ทำไมเริ่มต้นเลี้ยงอันนี้เราเรียกอะไรนะจิ้งหรีดใช่ไหม
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนอ๋อตั๊กแตน
ตั๊กแตนเป็นตัง้ก้า
โอ ปาตังก้า
จ้ะ
ทำไมได้เริ่มจุดเริ่มต้นเป็นยังไงบ้างครับที่เริ่ม
แต่ก่อนขายลอตเตอรี่บัดนี้แม่อยู่บ้านไปบ่ไหวก็เลย
อ๋อ
มาเลี้ยง
ครับครับ
จ้ะมาเลี้ยงเริ่มเลี้ยงมาได้ สิ เดือนกว่าๆใกล้สิเข้า2 เดือน
อืม
จับขายมื้อเช้านี่ก็ได้
ครับ
2,000 กว่าบาท 3,000 คอกนี่คอกนี่จ้ะอันนี้สิได้ประมาณสิ20มื้อแล้วจ้ะนี่
โอ้โห ครับ
อันนี้สิได้7-8มื้อแล้ว อันนี้สิได้เดือนกว่า
โอ้
อันนี้จับขายคอกนี่
แล้ว การเลี้ยงนี่ ยากไหมครับผมยากไหม
ก็ว่ายากก็บ่ยากแต่ว่าง่ายก็บ่ง่ายยากนำไปเกี่ยวหญ้าไปตัดหญ้าแต่ว่าส่วน
ครับ แล้วต้องให้มันกินอีกอย่างไรครับ
ก็กินหญ้าหวานหญ้าลูซี่กินใบอ้อยกินใบกล้วยกินเบิดทุกอย่าง
อ๋อฮะ ครับ โอ
<laughs> อันนี้เพิ่นกำลังเซิงจ้ะนี่กำลังวางไข่
้ มาดูมาดูมาดู
จ้ะ
อันนี้
อันนี้เริ่มวางไข่จ้ะนี่ อันก็ให้หัวอาหารแหน่ห้ำแหน่ก็ได้ถ้า
โอ้ย อืม
เสริมอันนี้คือไข่เพิ่นจ้ะนี่ไข่อันนี้คือเพิ่นวางไข่นี่
โอ้พี่ดูนะอันนี้เขากำลังผสมพันธุ์กันดู
จ้ะ จ้าจ้ะนี่กำลังผสมพันธุ์คือว่าคอกนี่จับขายได้
อืม
3,000 แล้วจ้ะนี่
ฮะ
นี่จับขายได้ 3,000 แล้วมื้อเช้า อันนี้ไข่ต่างหากจ้ะนี่คือไข่เมื่อวานนี่ท่านได้เก็บ2 3 มื้อสิเก็บเท่านั้นจ้ะนี่มันเริ่มไข่นี่ไข่
อุ้ยน่าทึ่งมากพี่
นี่ อันนี้คือไข่เขาจ้ะนี่หูนี่คือไข่จ้ะ
ป๊า ด
ไข่
รายได้ดีปานนี้ปะครับ
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ลงทุนหลายอันมุ้งนี่มันแพง มุ้งด่างนี่ 1,400นี่
มุงมันแพง
มุ้งอ่ะ
ครับ
อัน ไอ ไข่เพิ่น2 ขีด
ครับขายยังไงนะครับยังไง
โลละ500ถ้าไข่แบบนี้จ้ะ
ไข่
ไข่เต็มท้องโลละ500
มีตัวอย่างให้ดูไหมครับไข่ยังไงเอ่ย
นี่ได้จ้ะเขาเพิ่นเซิงนี่คือเพิ่นไข่ไงจ้ะนี่นี่ไข่เพิ่น
อ๋อ ขายเป็นตัวเลย
ขายเป็นโลค่ะขีดละ 50 บาท
ขายเป็นโล ขีดละ50 บาท
จ้ะนี่เห็นไหมที่เขาจับคู่อย่างนี้คือเขามีไข่เต็มท้อง
อ๋อ พี่
จ้ะนี่คือไข่เต็มท้องอันนั้นยังไม่ได้ไข่ไงมันสิบ่แซ่บถ้ามันบ่มีไข่
ครับ
จ้ะพอมันไข่ออกแล้วเฮาก็ขายอีกราคาหนึ่งมันบ่3 ขีด 100
มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่บ้าง
ก็ตอนเริ่มไข่นี่ตอนท้องไข่ค่าทองนี่ขีดละ50
ครับ ขีดละ50 กิโลละ
โลละ 500จ้ะ
500เพื่อนๆไม่ธรรมดา
บัดนี้ไข่มันคือเฮาฮ้องไข่แล้วเฮาก็จังซี่ล่ะ เขา
พามาชมพามาชมมาโอ้โหใครๆ
แดดบ่เอาเข้าห่มก็ได้เข้าห่มบ่
ไม่เคยเห็น เดี๋ยวยกเข้าร่มหน่อยโอ้ร้อนแดดร้อนมากวันนี้
เออเข้าร่มหน่อยเข้าร่มหน่อย เออ
นำเสนอ
อันนี้คือไข่จ้ะนี่ไข่
อ่ะ โอ
นี่คือไข่เขา
้ ครับ
ปกติมันไม้มันสิขีดละพันแม่นบ่นี่ บัดนี้อันนี้ยายคือยายขายแค่ขีดละ 700นี่คือไข่เขา
ขีดละ 700 โอ้อันนี้คือไข่เพื่อนๆ
จ้าไข่นี่เห็นไหมเป็นรอนเป็นรอนเป็นรอน นี่มันจะเป็นมันนี่เนี่ยที่มันไข่ออกดินทรายแม่นบ่ นี่ไง เนี่ย นี่คือรอนไข่เขา
อ๋ออันนี้ก็เริ่มเก็บจังสี่เลยแมันบ่ครับเอาไปใส่
จ้ะ เขาก็ต้องเอาออกมาฮอนเอาจ้ะ
อื
นี่คือไข่เขา
ม
เก็บแล้วเขาก็มาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไง
โอ้ ครับ
จ้ะนี่ ไข่ก็ขายได้ตัวก็ขายได้จังซี่นะจ้ะ
โอ้
ก็ มันฮ้อนเนาะเอาเข้าห่มนะติ
โอ้เพื่อนๆผมมองว่าอาชีพนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับพี่ๆ
นี่จ้ะ พอมัน พอเฮาเก็บไข่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเฮาเอากาบพร้าวซะแล้วมันแห้งเฮาก็ผิวน้ำใส่
อ่าฮะ
ก็รอถ้าแดดๆจังซี่ก็ประมาณ7มื้อ8มื้อเขาก็สิแตกตัวน้อยคือจังซั่นล่ะจ้ะ
ครับ
อันนั้นขี้เพิ่นจ้ะนะ <laughs> ขี้เก็บขี้ไปใส่
โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
สมมุติว่าเฮาเลี้ยง2ขีดแม่นบ่ไข่มันนี่ฮะถ้าเฮาอยากขายตัวมันที่มันมีไข่ให้เพิ่นกินเฮาก็บ่ต้องตรงหลายถ้าเฮาสิตรงเอาเบิดเลยมันก็สามารถตรงได้7
ครับ
8มื้อ9มื้อเอาตรงเอาเบิดเลยแต่ว่าในท้องเพิ่นก็สิบ่มีไข่ ก็สิกินบ่แซ่บแม่นบ่
ครับ
มันก็สามารถได้ขีดนึงมันได้เป็น3โลพุ่นน่ะไข่มัน
ถามถึงรายได้นะครับ
ก็ถ้า
มือหนึ่งได้หลายปานใด ขายไข่ขายโตขาย ทุกอย่าง
มันก็บ่เป็นมื้อแม่จ้ะแบบว่าเดือนหนึ่งเฮาก็ขายเทื่อหนึ่งคอก
ครับ อ๋อครับ
มันกำลังสิไล่กันแม่จ้ะ เพราะว่า45มื้อเพิ่นสิไข่แม่นบ่
45มื้อจะเก็บรอบหนึ่ง
จ้ะ45มื้อหรือว่า50มื้อเฮาก็เริ่มออกขาย ให้มันเบิด
ครับ
เพราะว่าเขาสิอยู่ได้สูงสุดก็บ่เกิน55มื้อหรือ2เดือน
ครับ
ไข่แล้วเขาก็สิตายแม่นบ่ เขาก็ต้องเอาออก ก็คือรายได้ก็นี่ละ คือขายได้แล้ว 3,000 ก็ยังเก็บบ่เบิดบ่ก็สิได้ประมาณสัก
โอ้โห ครับผม
5,000 น่ะจ้ะ
5,000ต่อคอกหนึ่ง
แต่ว่าแม่นแต่ว่าคันเฮาขายไข่พร้อมมันก็สิได้เป็นหมื่นตามที่เพิ่นเลี้ยงมาก่อนน่ะ
โอ
สิได้เป็นหมื่น
้ เพื่อนๆ
ส่วนเนี่ยช่วงนี้กำลังวางไข่คนก็ต้องการกินคือจับสิเบิดแล้วคอกนี่ ตัวครูเพิ่นก็มาเอาพุ่นละโล2โล โลละ500ไข่ช่วง อันนี้มันก็คืออันนี้ซ้ำนี่เขาได้10กว่ามื้อจ้ะ จ้านี่10กว่ามื้อเขาสิ ทายคาบเห็นบ่ ลอกคาบอีกว่านี้เขาก็ สิวางไข่เลยเด้
อู้บ่แม่นน้อยๆเด้อครับเนี่ย
ลอกคาบ3รอบทันกันปานใด
ครับ
ตัวนั้นอีกบ่เกิน4-5มื้อก็ไข่แล้วนี่ตัวนี้
โอ้
อีนุชเด้ คัดออกมาของอีนุช เออนี่ล่ะได้ทำไมของอีนุช
มันมีปัญหากับการเลี้ยงหลายบ่ครับจิ้งหรีด
มันก็ ถ้าฝนตกถึงมันก็ตายบ่แม่นจิ้งหรีดตั๊กแตน
ตั๊กแตน อ๋อตั๊กแตนครับ <laughs>
<laughs> มันก็สิฝนถึงมันก็ตายแน่แม่นบ่
อ๋อ
กับยามเขาฉีดยาฉีดหยังมันก็สิมีปัญหาแต่ตรงนั้นล่ะ
แค่นั้น
แม่นแนวอื่นก็บ่ยาก
ครับ บ่ยาก
อากาศร้อนยังมักจ้ะนี่มักแดด แดดเท่าใดยังแข็งแรง
อืม
อากาศครึ้มบ่แข็งแรงจ้ะนี่